หล่อนวาดภาพเป็นเป้า
แล้วที่เราทำอยู่ล่ะทำอะไร
วาดภาพไง
ก็ใช่ไง
เป็นไงสีฉันชดใช้
ผมเข้มสไตล์ชายกาย
ไม่มีใครซื้อโทรศัพท์พี่อ้วนเลยเก็บมาห้าปีกว่าแล้ว
เออดูนานเนาะไม่ได้เลือกสไตล์ดักกี้
อะไรอะไรของฉันน่ะสวยงาม
เฮ้ยแย่จืดใช้ได้นี่หว่า
ใครๆก็พูดแบบนั้นแหละไม่ต้องชมหรอกเจ้าดัก
เฮ้ยกล้าเรียกแบบนี้เลยเหรอ
ช่วงเนี้ยกระแสกำลังมาเลยรู้จักกันไหมวันพีชวันพีชอ่ะครูส้มจี๊ดก็เลยซื้อของมาแจกเด็กๆเลยก็ไม่เยอะไม่แยะหรอกก็ตามนี้เลย
สวัสดีครับครูส้มจี๊ดได้ข่าวว่ามีของแจก
สวัสดีนี่ไงหยิบเลยหยิบเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สังคมจะดีได้ต้องรู้จักแบ่งปัน
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
สวัสดีเด็กหญิงแยมโลและแพรรี่อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
หยิบอะไรอะคะ
ของเล่นไงหยิบเลย
ขอบคุณค่ะ
การเป็นผู้ให้ก็มีความสุขเหมือนกันนะเนี่ย
จืดเดินไวๆดี
ฉันไม่ได้จืดคนข้างหลังเนี่ยจืด
เฮ้ยฉันแซ่บไม่ได้จืดเว้ยสวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
สวัสดีจ้าหยิบเลยของเล่น
ขอบคุณค่ะ
อ้าวยังเหลืออีกเหรอแต่ไม่มีใครหยิบตัวใหญ่ไปเลย
นี่ได้ตัวนี้สวยไหมสวยไหม
สวย อะไรกันขึ้นห้องค่ะสายแล้ว
ค่ะ
อ่ะทั้งสองคนเดี๋ยวครูฝากสีไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้ลูกเกด
โอเค
เห็นเด็กใหม่ปรับตัวได้ดีครูส้มจี๊ดก็มีความสุขค่ะชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีวันนี้ก็วันพีชนี่เลยค่ะตัวพระเอกลูฟี่ อะไรเหมือนบอกเหมือนค่ะ เขาอะนะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเราอะจะไม่วาดได้ยังไง
หล่อนวาดภาพเป็นเป้า
แล้วที่เราทำอยู่ล่ะทำอะไร
วาดภาพไง
ก็ใช่ไง
มันตอบแบบนี้จะบอกว่าเอ็งโง่ไม่มีตามองอ่ะ
ฉันรู้กี้
คุณโลว่าอะไรอ่ะ
จินเบ
ส่วนผมว่าแชงคูดตัวของผมคือหนึ่งในสี่จักรพรรดิราชา
ชูรส
อุ้ยอะไรกี้
ความสามารถพิเศษของตัวนี้คือฝ่ามือคาราเต้ใต้น้
กี่หวาดทุนี่ทุนี่ชอปเปอร์เขาไปคุณหมาบนเรือค่ะ
ส่วนของผมนั่นคือโลโนรัวโซโรจอมหลงทางหลงทางเสียเวลา
หลงรัชดา
ติดเมงใจ
มุกอย่างเก่าเลย
ส่วนรีวาดอูตักมีความสามารถพิเศษคือร้องเพลงเดี๋ยวจะร้องให้ฟังกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
เฮ้ย
ปูปลาหรือเปล่าแพรรี่
พูดถูกแล้วมันจะห้าเหรอ
ส่วนพี่นิดวาดนามิจัง
สุรเกตอะว่าลูฟี่พระเอกของเรื่องค่ะ
ดีมากของครูส้มจี๊ดก็วาดลูฟี่เหมือนกันเอาคะแนนเต็มสิบไปเลย
เฮ้ยทำไมเองตัวใหญ่จังเลยอ่ะกินเก่งเหมือนฉันหรือเปล่า
เป็นยังไงแชงคูดเวอร์ชั่นการ์ตูน
คุณหมอตัวน้อยๆจะรักษาพวกเจ้าเอง
นักดาบในตำนานแต่อย่าตำนานนะแต่ละเอียดพาม
อูตะเขาหน้าตาน่ารักมากตะมูตะมีอ่ะ
พี่นิดวาดเสร็จแล้ว
ส่วนของเราเน้นความสวยไม่รีบไม่ร้อน
ใครชอบดูการ์ตูนวันพีซบ้างยกมือขึ้น เอ้าจะยกมือทำไมถามเด็กทางบ้าน
ใช่เปิดการ์ตูนวันพีซให้ดูที่บ้านเลยดิ
มาบ้านผมอีกแล้ว เออไปไปไป
กี้เอางี้ไหมแบบไม่เอาเปรียบกันอะเดี๋ยวพี่นิดอะจะย้ายตัวไปดูการ์ตูนที่ห้องเองส่วนของทุกอย่างแบบน้ำขนมจากการเลี้ยงด้วย
โอ้โหไม่ต้องมาหรอกแบบนี้อ่ะ
นี่เทนนิสแถวบ้านฉันอะเขาเรียกว่าเอาเปรียบเพื่อน
แต่แถวบ้านฉันเขาไม่ได้เรียกแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยวันนี้มันเงียบปากดีจริงๆเลยไม่แซวฉันด้วย
เรียกร้องเหรอดักกี้
เตงการ์ตูนวันพีชไม่สอนเขาดูเลยอ่ะ
ทำไมต้องสอนอ่ะเปิดดูเองไม่ได้หรือไงไม่มีเน็ตเหรอ
ไม่มี
อ้าว
เติมเน็ตให้เขาหน่อยจีเติมให้เขาด้วยสิอะไรหล่อนเป็นไรอ่ะ
ไม่มีใครซื้อโทรศัพท์พี่อ้วนเลยเก็บมาห้าปีกว่าแล้ว
เออดูนานเนาะ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบลงสีกันนะรอเจ๊ก่อน
มิสเตอร์แชงณวันพีซ
ส่วนของปุ๊กกี้อะไรกันไหมลูก
ก็บอกว่าชอปเปอร์ไง
ผมคือโซเซแฮ่โซซัสแฮ่โซโลแฮ่ถูกแล้ว
วันนี้เจ๊แพรรี่มาวาดรูปตรงแบบเป๊ะ ดีนะไม่มีปีกไม่มีหาง
หล่อนวาดเป็ดหรือไง
นี่เทนนิสทำไมเพื่อนๆถึงเรียกเธอว่านางเป็ดล่ะ
ไม่ต้องถามเจ้ารี่ฟังนะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
เล่า
เออนั่นแหละ
ที่มาคือน้าฉันอ่ะชอบเรียกว่าดังตับเป็ดและเพื่อนๆอ่ะก็ไปเรียกคำหลังว่าเป็ดอ่ะดีนะมันไม่เรียกฉันว่าตับเป็ด
แต่ฉันเรียกตับเป็ด
งานอะทำบ้าง
ขอบใจชายมันเป็นคำหยอกล้อของน้ากับหลานแต่พวกมันน่ะก็เอามาล้อฉัน
ไม่เป็นไรนะนะ
ไม่เป็นไรนะดักกี้ไม่เป็นไรนะเป็ดกี้
ตัวนี้ล้อสนุกอ่ะ
เฮ้ยเทนนิสมันมีหลายชื่อมีทั้งนางเป็ดดักกี้เทนนิสเอลนิสเอ่อเอลดัก
เอลดักมาจากไหนอะ
มาเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
ก็คือฉันกับเจ้าโลอ่ะชอบเปรียบเทียบตัวเองเป็นเอลซ่า ก็เลยเอาคำว่าเอลอ่ะมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็คำว่านิดไปอยู่ข้างหลังก็เลยเป็นเอลนิด
ทำไมถึงเป็นเอลดักอะ
โอ้ยก็เอาคำว่าเอวมาใส่ข้างหน้า แล้วก็เอาคำอะไรก็ได้มาใส่ข้างหลัง มันก็เลยเป็นชื่อเรียกฉันอะโอ้ยจะสงสัยอะไรนักหนา
เอลนิดเอลดักเอลเป็ด อ๋อ เข้าใจแล้วขอบคุณนะ
เออ
ส่วนฉันนะเอลโร
ไม่ใช่ มันอะเอวไม่มี มันอ้วน
เฮ้ย สังคมบูลลี่แบบเนี้ยไม่ชอบหรอกนะ
หยอกล้อกันเพิ่ม
พูดมากกันจริงๆเลยเอาสีไป
อ้าวครูยังไม่เสร็จ
เอาไปก่อน อ้าวชายชายก๋วยจั๊บ
ผมไม่ขายก๋วยเตี๋ยวหรอ
โอ้ยขายอย่างอื่นบ้างนี่เบื่อแล้ว อ่ะคู่จิ้น
ค่ะ
อ่ะเอลดัก
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมทุกคนเขาก็จะเรียกแบบนี้แหละ
อ่ะเด็กใหม่ ชื่ออะไรนะ
ลูกเกดค่ะ
ทำไมถึงไม่ชื่อลูกกรอกอ่ะ
ทำไมหล่อนชื่อเอลดักล่ะ
โอ้โห ต่อล้อต่อถิว
ดีทำได้ดี
งานอะทำให้มันดีก่อนมัวแต่คุย
เด็กชายเต้น
ครับ
อ่ะคุณโล
ขอบคุณค่ะ
ใครพร้อมก็เริ่มลงสีให้สวยงาม
จินเบเจ้ามนุษย์เงือกตัวใหญ่ใหญ่
ผมชื่อแชงย้ายชายฮาคิแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหนาว
โอ้ยหนาวอ่ะอ้วน
ปุกกี้หนาวเหรอ
อืมคุณต้องกินครับเบาแอร์หน่อย
อ้าว เจ้าโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ ไม่ใช่รถมอไซค์นะชอปเปอร์อ่ะ
ชายกาย detail เยอะ สงสัยจะระบายสีเสร็จช้า
ยิ่งวาดก็ยิ่งน่ารัก น่ารักเหมือนคนวาดเลย บอกแล้วอย่ากินตับเป็ดเดี๋ยวมันจะอ้วก
อุ๊ย หล่อนจะขำทำไม นามิจัง น่ารักเซ็กซี่เหมือนพี่นิด
หล่อนเนี่ยนะเซ็กซี่
ทำไมทำไม ลูกเกดด่ามันไป
ไม่เอาไม่อยากด่าเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
โอ้โห ถ้าพูดขนาดนี้ด่าฉันเถอะ
วันพีชมีแบบการ์ตูนและก็คนแสดงด้วยนะคะ ใครชอบแบบไหน เป็นยังไงลูกเกดพอได้ไหมระบายสีวันแรก
ได้ค่ะ
ยังห่างฉันจากหนูเยอะค่ะ ฝีมือก็ประมาณหนึ่งในสิบของหนูอะค่ะ
ครูถามลูกเกดค่ะ
หนูอยากพูดค่ะ
ว่าไงนะ พูดอีกทีสิ
แพรรี่สั่งให้พูดค่ะ
แพรรี่
หนูเปล่าค่ะ
ร้ายนักนะนักกี้นะ
มันร้ายมานานแล้วค่ะ
ไม่ต้องพูด
รี่ เอ็งว่าตัวอะไรอ่ะ
อูตะที่เขาร้องเพลงเพราะๆอ่ะเดี๋ยวฉันร้องให้ฟัง หยดน้ำปลา ชาลงหน่อยได้ไหม
เออ หยดช้าๆนะมันเค็ม
ไม่ได้เค็มอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเป็นโรคไตด้วยถ้ากินเยอะ
อุ้ย ขอบใจนะที่ช่วยเสริมฉัน
หยดน้ำลาย ช้าลงหน่อยได้ไหม
เอ้ยฉันไม่ได้หิวอะไรค่ะ
ฉันก็แค่ร้องเฉยๆไหม
แหมเหมือนร้องดีอ่ะ เสียงหมาฉี่ใส่สังกะสีอะยังพอกว่าที่เจ้าลี่ร้องเลยอะ
กี้เกินไปแล้วนะ นี่อนาคตเดอะสตาร์นะ
เป็นสตอดิ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นรูปเป็นร่างละ
พี่อ้วนเสร็จไวเหมือนเดิม
แต่ก็หมั่วเหมือนเดิม
อุ๊ย
เป็นไงสีฉันชดไฉ
ผมเข้มสไตล์ชายกาย
บ้องแบลสไตล์พี่แพรรี่ ไม่ได้เรื่องสไตล์ดักกี้
อะไรอะไรของฉันน่ะสวยงาม
เฮ้ยยายจืดใช้ได้นี่หว่า
ใครๆก็พูดแบบนั้นแหละ ไม่ต้องชมหรอกเจ้าดัก
เฮ้ยกล้าเรียกแบบนี้เลยเหรอ
พี่อ้วนเสร็จแบบคมๆตึง
ตีนเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
อุตะ
อะไรอะไรอุตะอะไร
ก็ตัวนี้ไงคะเขาชื่ออุตะ ไปส่งแล้วนะ
แพรรี่แพรรี่ชนเลยอย่าเดินชนฉัน
เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยลูกแก๊สแกไวนะ
ลูกเด้งเธอก็ไวเหมือนกันนะ
ฉันชื่อเอลดัก
อารมณ์ฉันออกไปส่งเลยดีป้าลูกกอล์ฟ
ไหน เออ อย่าให้พูดเลยปลาปักเป้า
อุ๊ยถ้าพูดอย่างนี้ฉันออกไปส่งเลย
แล้วเองขำอะไร
กี้แซวมันหน่อยดิ
ไม่เห็นเหรอมันโดนด่ากลับมาฉันอยู่เฉยๆดีที่สุด
ร่างที่ฉันให้ไป เธอใช้ตามสบาย ดูลำบากใจเนาะสู
ส่งกันครบแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
มิสเตอร์แชงพ่อรูปหล่อพ่อรูปงาม
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับคุณลูก
อุตะเขาเป็นลูกของมิสเตอร์แชงค่ะ อูตะเขาชอบร้องเพลงค่ะเธอทำให้ดักเหมือนตอนอายุสิบสี่
ทำไมต้องร้องแบบนี้อ่ะนามิจังเขาไม่ชอบนะ นามิจังน่ารักไหมคะ
เจ้าหัวขโมย
หัวฉันถูกขโมยเหรอ
ไม่ใช่นามิจังอะหัวขโมย
อ๋อแล้วไป
ผมชื่อมังกี้ดีลูฟี่
มังกี้ดี นี่เขาเป็นคนดีเหรอ
ดีกว่าเธออะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จินเบรูปร่างเหมือนกับ
เหมือนกับเธออะอวบอันเหมือนกับเธอเลย
เออ ขอบใจ
ไม่ว่าจะเป็นหวัดเขาก็รักษาได้ ไม่ว่าจะไอเจ็บคอเขาก็รักษาได้
แล้วถ้าติงตองอ่ะ
รักษาไม่ได้ ว่าใครอ่ะ
ว่าคุณน่ะ เพลงนำโซโล ช้างผมอยู่ไหน
กระดาษสิ
เออกระดาษผมอยู่ใสอ่ะ
ที่พื้น
Thank you ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตัวนี้ครับ